เคทะเลเดือดฮะเดี๋ยวดูฮะดูฮะมาร์นี่ฮะยิงดูดิโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยฮะโคตรซิ่งโคตรแซดโอ้โหเอาจัด นี่ฮะ โอ้ไม่ต้อง ulti ด้วยฮะลืมเปิด ulti โคตรเฟี้ยวฮะ
He forced that one up.
ไม่ติด buff
There's only a few seconds remaining.
โอ้โห
Takes the three.
เกือบครึ่งสนามอ่ะนึกว่า dunk ฮะ ไม่เห็นติด skill buff เลยต้องให้ติดก่อนเออ buff เปิด ulti นี่ฮะเปิด ulti อุ้ยลงจริงเว้ย Over Top Up โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ เจออวาแลนซ์นี่อวาแลนซ์เหรออวาแลนซ์ ใช่ป่ะนี่ใช่นายจริงๆเหรอเฮ้ยอวาแลนซ์มาได้ถูกจังหวะพอดีเลยเว้ยอันเนี้ยนายรู้จักเคทะเลเดือดปะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ส่งมาให้พี่แค่นั้นส่งให้พี่หมาสารก่อน ผมเป็นชื่อไปเรื่อยอ่ะ อ่าไม่เป็นไรเราเจอระดับโหดจัดชั้นจริงเลยนะอวาแลนซ์นะครับผมก็เดี๋ยวเราโชว์ของไปว่าเอ่อเค ไม่ใช่ไม่ใช่เคขวดน้ำอันนี้เคทะเลเดือดนะ เรบอลไม่ค่อยมีคนเล่นเลยมันเล่นยากอะ skill มันกดยากอะ Discord มีครับใครจะเข้า Discord หาเพื่อนเล่นทักเพจใน Facebook มาได้เลยชื่อเพจเดียวกับชื่อ YouTube นะครับผม ยานิสพร้อมโยนทอมสันพร้อมยัง ทอมสันพร้อมยิง อย่าโยนอย่าโยนเชื่อพี่เชื่อพลังแห่งทอมสันแล้วโดนหรือเปล่าโอ้โหแล้ว reverse dunk เปิดไปฮะ เคตาไฟ นี่ไม่ใช่หลวงปู่ฮะนี่มันเคฮะเคทะเลเดือดฮะเดี๋ยวดูฮะดูฮะมาร์นี่ฮะยิงดูดิโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยฮะโคตรซิ่งโคตรแซดโอ้โหเอาจัด สามแต้มคมๆดูไว้ ก็แค่ส่งบาสมา อยากได้แต้มส่งบาสมานี่ เอาจัด แล้วโยกิตส่งบาสให้แบบนี้ฮะผมซัดเลยฮะทำไมอะฮะทำไมอะฮะ ทำไมทำอย่างนี้ฮะ วีแคท ลองลองดูว่าลองดูว่าการรบกวนมันมีผลจริงหรือเปล่า เอาใหม่เอาใหม่ มัน quick start ไม่ไปฮะเฮ้ยสวยโคตรเฟี้ยวดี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  ลูก้ามีโอกาสโดน buff ดิเนี่ยนายรอนี่ดิเพย์ออฟเขาจบกันก่อนดิ รอ start season ใหม่เนี่ยเดี๋ยวรู้เรื่องเลยฮะ ไคลีลูก้าเนี่ยฮะเอาจัดนะฮะเผลอๆเพิ่ม skill มาใหม่ด้วยฮะถ้าไคลีลงคู่ลูก้าบวกอัตราในการเลี้ยงเพิ่มขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อัตราในการส่งและติด buff ประมาณ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยฮะ ยิงยังไงก็ได้เอาโอ้อ่อนว่ะวาแลนช็อตเนี้ยต้องเต็มมือแล้วเปล่า อุตส่าห์กระโดดก่อนให้หนึ่งดอกแล้วโอ้โหจบแล้ววาแลน นี่ฮะดูฮะแล้วคุณรุนแรงแล้วไงใครสนนะ ขออภัยเฉินพลาดเองไม่เป็นไรเรานำอยู่เจ็ดคะแนนเดี๋ยวดู ulti มาแล้วไม้ตายพร้อมแล้วแล้วไม่ลงแน่นอนลูกนี้ โอ้ พี่มาสารขอส่ง buff แบบแรงๆหน่อยพี่ผม ulti นี่ฮะ อู้ไม่ต้อง ulti ด้วยฮะลืมเปิด ulti <laughs> รบกวนเหลืองแล้วไงฮะดูฮะเคทะเลเดือดฮะ เอาจาน ไปไหนไปไหนเทท่ามไปไหน ระวังระวัง เลเวลเจ็ดอย่างนั้นเหรอผมซัดเลยฮะลบเก้าเก้าเก้าฮะนี่ฮะเลเวลเจ็ดฮะ ulti ฮะ เลเวลหกเหรอไม่เอาใหม่เลเวลหกน้อยไปเปล่า ไม่ใช่ต้องให้พี่มาสารส่งให้ โอ้โหแล้วยานิสฮะนี่ฮะดังอัดหน้า มันตันที่เลเวลอะไรเลเวลแปดป่ะ เลเวลหกมันน้อยไปอ๋อมันต้องต้องดูเลเวลด้วยตอนส่งมา สวัสดีครับดิสชานน ลบเก้าเก้ามีไว้ประดับยังไม่ลงเลยระวัง steal ระวัง steal เนี่ย steal ไป jab เล่นเนาะ มา jab step เล่นแถวนี้โดน steal ร้องไห้ด้วยเททัม เอาโดนยานิสตบนะเว้ยยานิสมานะเว้ยระวัง steal ดิ คนจริงต้อง steal ดิ <laughs> มัน steal ไม่ได้ลองดูไม่เคยเล่นไงก็ต้องลองทุก skill เปล่าเออไปฮะยานิส ไม่ไม่ต้องส่งให้พี่มาสารก่อนแล้วพี่มาสารส่งให้นี่ฮะดูฮะโคตรเอาเลยฮะ เออ quick start ได้หรอวะไม่ได้ไม่เห็นติด buff เลย ไม่เห็น buff มันขึ้นเลเวลบนหัวเลยฮะโอ้สวยครับพี่ดีฮะ อ๋อบางครั้งก็ไม่ติดเว้ยไอ้ buff ที่แบบ รับบอล shoot level เยอะอะบางครั้งก็ไม่ติด อะไรแล้วยานิสระวัง steal ตบปั๊บโอ้โห ลูกตบวายุฮะ ขออภัยอาร์เมส steal แล้วเดี๋ยววิ่งตามให้วิ่งตามให้ ปั๊ม fake and drive ปั๊บโอ้แล้ววิ่งฮะตัวติดฮะสองสกรีนดูฮะแล้วยิงหลังสกรีนคมๆแบบนี้ฮะ เจ็ดติ๊กแต่ไม่เป็นไรเรามากับเอ่ออวาแลนซ์ มันไม่ติ๊กมันไม่ติ๊กพี่หรอกใจดีดูฮะยิงแสกนี่ฮะลบเก้าเก้าเก้าฮะ มันมีไว้ทำไมวะแชท ulti อะ แชทฮัลโหล ulti มีมีไว้ทำไมฮะ <laughs> สองสาม ulti แล้วยังไม่ลงสักลูกเลย ได้อยู่ได้อยู่ เปิดเอาเว
Great pass.
สู้สู้เขาโอเค ล็อก steal ให้ยิงให้ยิง นี่อ่ะสบายสบาย
In those clutch moments.
เอ๊ะ ulti มันมีไว้ทำไมวะ fadeaway เออ
This game went down to the wire.
เดือดจัด โอกาสลงคือลบเก้าเก้าหรือเปล่า <laughs> อะไรเอาแล้วเราชนะ ดูก่อนเอาแล้วอย่าเพิ่งพิมพ์เราชนะ ไม่ทีมเขาเล่นเก่งไงดูเขาจุกเลยมองไม่ทันเลย ไม่ได้ผมกับพี่มหาศาลนะแพ้ไปแล้วธรรมดาดูด้วยเรามากับใครฮะแปด rebound ข้างเราอะเฮ้ยอันนี้ทดลองให้ดูเลยนะคือเราพี่ยิงทุกจังหวะให้แล้วนะครับทั้ง dash เอ่อ quick start ก็คือรับบอลแล้วเลี้ยงเลยหนึ่งจังหวะได้ buff แล้วก็ยิงไม่ลงฮะรับบอล shoot เลยก็ไม่ลงฮะเปิด ulti ยิงแสกก็ไม่ลงฮะหรือว่าเราดวงไม่ดีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจฮะ field goal สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะอันเนี้ยถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะ ก็ถือเยอะนะ field goal สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คือใครที่มีเพชรน้อยหรือว่าสายเติมน้อยอ่ะเก็บเพชรไว้ซื้อตู้อ่าบัตรสุ่มตู้ changer เท่านั้นเลย game changer เท่านั้นเลยฮะแล้วก็รอสุ่มอาทิตย์ละสามสิบครั้งอาทิตย์ไหนได้ตัวแบบอย่างรอบเนี้ยไม่ต้องสุ่มก็คือล้านกว่าไปรอสุ่มอาทิตย์ที่ตัวละครมันสี่ถึงห้าล้านอ่ะ <laughs> แชทบอกว่ากด ulti ยิงแสกได้เลยแต่ว่าไม่ใช่ยิงครึ่งสนามพี่ขออภัยขออภัยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ใช้เพชรสุ่มกล่องให้ดูหน่อยเอ่อ
Players,
กล่องอะไรอะฮะ
get ready for tip-off.
ไม่เอาไม่เอาเปลืองฮะ วันนี้สุ่มกล่องใช้ ไอ ซี ไปแล้วไง
The offense is moving up the court.
ตูมอุ้ยโอ้
Oh, he hijacked that shot.
โห
What a block.
เอาจ้า
He passes. A forced shot, and Adebayo grabs the rebound.
ทดสอบ การรับบอลชูด ห่วย พี่มาสารลองสกรีนได้ไหมพี่ผม ลองยิงหลัง
A double step back to create space.
สกรีน เฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้ว อ๋อนี่มันเจอเจอทีมเหรอฮะเขามาทีมหรือเปล่าวะชื่อเหมือนกันสองคน
That was a successful pick and roll right there.
อ่ะ
Booker's jumper has the potential to be one of the best.
booker แมนกุย เฮ้ย
Definitely some contact there, but the shot goes in.
โคตรเฟี้ยว buff เต็มหัวเลยพวกนายเห็น buff ซ้ายบนไหมเมื่อกี้หก buff ได้ ปะ
He passes.
buff เต็มหัวเลยฮะแสงหน้าได้แต้มฮะเคทะเลเดือดมาฮะรบกวนแล้วไงใครสนนะนี่ฮะยานิส
Oh, he hijacked that shot.
ยานิส
What a block.
มาฮะ ต้องให้พี่มาสารส่งเว้ย นี่ฮะ ดูฮะโคตรเฟี้ยวฮะ
Nice pick and roll. Not a good shot. He forced that one up.
ไม่ติด buff
There's only a few seconds remaining.
โอ้
Takes the three.
เกือบครึ่ง สนามอ่ะ
It's good.
เฮ้ย เคทะเลเดือดของจริงฮะเอาวะ มาวะเฮ้ยบางวะเกะกะโดนยานิสซัดนะเว้ยยานิสโหดจัดเลยนะเว้ย ดาวขึ้นหัวแล้ว
He makes a quick step
อือยานิสเอา จัด
and blows a forced shot, and it hits the rim. He passes.
เอ่อจุภูมิผมมี ulti เปิดจริงรบกวนปั๊บ เอ๊ะหรือว่า ulti เราใช้ผิดวะ แบบเราต้องกดให้ติดเกตปะ อัน เนี้ยเมื่อกี้กด ulti แต่ว่าอ่าเหมือนตอนกด
Good ball movement makes scoring easy.
ulti แล้วอะเกตมันวิ่งช้ามากครับต้องแบบ ต้องแบบว่า ช้ากว่าปกติอะเออ เพิ่งสังเกตฮะ
A double step back to create that quick crossover took the defender off is a cold-blooded score.
อุ้ย ดาวสวยฮะ booker สองแต้มมันแม่นจัดว่ะ
Great pass. Not a good shot. He Adebayo grabs the rebound.
ก็ลองลองไงต้องลองไงขอโทษเออต้องลองฮะแสงหน้าให้แต้มอะ อะไรอะไรกล้าหรือเปล่าโดนเว้ยยานิสโหดนะเว้ยคนเนี้ย นี่ฮะรบกวนเบาอีกแล้วฮะไม่ลงฮะ
That was a successful pick and roll right there.
โยกิมาฮะ
The offense is moving up the court.
สวย ดีนั่นแหละดี ฮะวันนั้น
Good ball movement makes scoring easy.
จะได้เข้าไปข้างในกันนะ อเดบโยมาปิดข้างนอกกันหมดเลยอีกคนก็มาข้างนอกกันสามคนเลย
Great pass.
มันรักเคทะเลเดือดจัด อุ้ยดาวขึ้นเอา
He makes a quick step
แล้วโอ้โหรบกวน แดงฮะแล้วโยกิมา
and blows a forced shot, and it hits the rim.
ฮะเลยอุ้ ย อเดบโยได้เว้ย แขนมันยาวอะ
There's only a few seconds remaining.
พลาดแล้ว ทำไมรบกวน
They'll need to make Booker's jumper has the potential to be one of the best.
ห่วยจัดเลยฮะอันนี้คือเรา เราประกบ รบกวนเขาตลอดใช่ไหม แต่มันห่วยฮะมันรบกวนฟ้าตลอดเลย
Nice pick and roll.
ผมตั้งป้อมเลยสวยโคตรเท่โอ้โห นึกว่าดังฮะ ไม่เห็นติด skill buff เลยต้องให้ติดก่อนเออ
He passes.
buff เปิด ulti นี่ฮะเปิด ulti อุ้ยลง จริงเว้ย
Definitely some contact there, but the shot goes in.
ขอบเส้นเปิด ulti ฮะติด buff รับบอล shoot level เจ็ดฮะ โอ้โห เคทะเลเดือด เอาวะ
Straight to the hoop for an easy two points.
buff ยับฮะ ใช่ Booker น่าจะปรับ patch มาฮะรบกวนลงแม่นมาก มันเข้าตู้ไงมันต้องเก่งนิดนึงเดี๋ยวขายไม่ออกฮะ รับบอลเลเวลหก รบกวนโอ้โหไม่ลงฮะ
Not a good shot. He Adebayo grabs the rebound. A double step back to create space.
โดนอะไรวะ สกรีนเห รอ
He passes.
ยี่สิบวินาทีสุดท้ายโอ้ยมันเดือดจริงนะเนี่ย เคทะเลเดือดของจริงฮะ
A forced shot, and it hits the rim.
นี่ฮะโล่งๆเน้นๆฮะแล้วยิงโล่ง ไม่พลาดเลยว่ายิงโล่ง
Where was the defense?
แม่นมากฮะแม่นจริงนะแม่นจริงฮะ
Somebody hit the snooze button.
เออนี่ยังไม่ อาร์ เจ็ด นะเนี่ย อาร์ หก เอง ระวัง steal
That was a successful pick and this game went down to the wire.
แม่นนะแม่นจริงฮะ วิธีเด็ดแต่ว่า ulti เนี่ยต้องใช้ให้เป็น ulti คือเราเราเราต้องแบบรอรับบอลขอบเส้นอะแล้วรอมันติด buff รับบอลเลเวลหกเลเวลเจ็ดอะไรเงี้ยเออมันมีเลเวลแปดด้วยนะแต่ยังไม่เห็นเลยฮะ แม่นกว่าเคอรี่อีกจริงแต่มันเลี้ยงไม่ได้ไง กดยิงหนึ่งวิพอครับมันเป็นสูตร ก็เมื่อกี้ยิงหนึ่งวิติดแดง ulti ยังไม่ลงสิบห้าคะแนนนะฮะ เฮ้ย มาทำไมอ่ะให้เคโหวตบ้างไม่ได้หรอพี่หัดเล่นวันแรกนะเว้ยเคอ่ะมันเพิ่งเล่นไปสองสามเกมเองก็ถือว่าเก่งมากอย่างเงี้ยตัวละครมันเก่งนะเว้ยนี่ยังไม่รู้ hot zone มันเลยลืมดูอะ รบกวนแดงไม่เคยลงสักครั้งเลยกาโตะ เคเคอรี่กรีนต้องมาแล้วเอ้ยอุ้ยน่าสนใจน่าสนใจไปเล่นเลส แล้วแล้วใครจะเล่นกับเราอะ เดมอนกรีนจะไป rebound สู้คนอื่นได้ยังไงอะ เฮ้ยแต่น่าสนใจว่ะ Warrior Team น่าสนใจน่า สนใจ
All the players are ready. Get ready for the game to begin. The offense is moving up the court.
บูม
A dunk from Adebayo for two points.
hot zone เคมันอยู่ทุกที่ยกเว้นมุมขวาแดงสุดคือมุมซ้ายโอเค
He passes. That was a successful pick and roll right. Hey, Tatum can take over the game in those clutch moments.
โอเคเ อ้ย แล้วเททัมล่ะ เททัมล่ะ นี่ไงฮะโอ้โหดูดิรับบอล shoot เลเวลหกฮะแล้วเพื่อนสกรีนให้แบบนี้บอกเลยนะหวานเจี๊ยบ
Where was the defense? Somebody hit the snooze button.
เคบอกหวานเจี๊ยบ โดนนะ เว้ย
He fakes the shot and passes.
ซาโบนิสเหรอตัวอะไรวะเนี่ยซาโบนิสเหรอ เฮ้ยโอ้โห
That shot was off the mark.
ฮาคิราชัน
Nice rebound.
เอ้ยผิดผิดผิดต้องให้โยคิดต้องให้โยคิด เออไอ <laughs> โยคิดอ่ะ โอเค โอเคอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโล่งโล่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้องให้อ่าโยคิดส่งให้เคแล้วเคส่ง alley-oop ให้อเดบโยตามนั้นไอสไตล์ไอสไตล์รอรอ alley-oop ใต้แป้นวิ่งยงวิ่งแยก alley-oop วิ่งวนไป โอเคแล้วฮาคิก็แรงนะครับผมจังหวะนี้แล้วไขว้หลังส่งปั๊บแล้วปั๊บหลุดปั๊บโล่งแล้วยิงเลยฮะ ยิงนี่ฮะอเดบโยรอใต้แป้นอยู่แล้วโอเคยิงเลยไม่ได้นะครับต้องเดินให้มันอ๋อยิงออกท่าสไลด์ชูซ้ายขวามันจะปิดยากนะครับถ้ายิงเลยโอ้ยแล้วตบให้ด้วยฮะโอ้โหเก๊กแป๊บเก๊กแป๊บ <laughs> นี่ฮะดูมันต้องยิงแบบนี้ฮะดูฮะดูไว้เทท่ามาสามแต้มต้องยิงแบบนี้ฮะดูฮะขิงตบเสร็จยืนขิงเสร็จแล้วยิงแสกหน้าโชว์ด้วยฮะเก๊กเลยฮะเป็นยืนเฉยๆด้วยฮะไม่ต้องขยับฮะรอบอลมาดูฮะรอเพื่อนเสิร์ฟบอลให้ปั๊บแล้วสไลด์ยิงนี่ฮะรอเพื่อนเสิร์ฟบอลแล้วกลับตัวยิงฮะ เล่นแบบไอ้นี่เลยสามแต้ม contest ของจริง <laughs> โคตรเอาเลยว่ะเคมโคตรเอาเลยว่ะ รับบอลชูตเลเวลเจ็ดไม่ยิงด้วยฮะแล้วเพื่อนนี่ฮะรับบอลชูตดูดิ ใส่จะเอาอยู่ฮะ hot hand hot hand เททะเลเดือดว่ะมันเดือดจริงว่ะตัวนี้มันเดือดจริงว่ะเฮ้ยไม่ธรรมดาตัวนี้ถือว่าน่าจะแบบโหดจัดชัดจริงเลยฮะผม box out center ข้างนอกด้วย สองหนึ่งสู้ไอ เอ ดี ไม่ได้วะ เอ ดี มันเอาอะ เททำขึ้นเททำขึ้น มือติดไฟ หลอกฟ้าบไม่ยิงฮะไม่ยิงฮะ โอ้โหแล้วไขว้หลังจ่ายเนี่ยนี่ฮะ ผมปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บนี่ฮะดูดูผมตั้งป้อม ผมเปิดติผมชูดเรียบร้อยฮะ เฮ้ยมัน hot zone ป่ะแชท แชทมัน hot zone ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ เฮ้ยแชทเมื่อกี้มีคนบอก hot zone มุมซ้ายบนมันเป็น hot zone ไม่ใช่เหรอฮะ ตบ โดนอีกนะเว้ยเททัม เคไม่ใช่คนใจดีนะเว้ยตบ แป๊กแป๊กแป๊ก แป๊กเมื่อกี้แป๊ก ใช่ป่ะตรงเมื่อกี้มัน hot zone เนาะ ฟ้าบแล้วโหแล้วต่อบอลกันแบบมืออาชีพดูฮะ dunk monster เมื่อกี้แป๊กแป๊กขิงเขาเยอะไปหน่อยหมดพลัง ตุ๊บอุ้ยไม่โดนวะ ไม่น่าโดนเลยฮะ ชูดเลยว่าเจ็ดโอ้โหแล้วโล่งด้วยฮะที่เด็ดของมันคือเวลามันชูดเนี่ยตัวละครมันจะแบบออกข้างๆนิดนึงฮะมันทำให้ปิดยากฮะ โอ้โหเคทะเลเดือดฮะเดือดจริงนะแล้วแดบโชว์ไปหนึ่งดอกฮะ โคตรแม่นเลยฮะ เดี๋ยวไปดูเอ่อ hot zone ก่อนกับ standard zone ของพี่เขาว่าอยู่ตรงไหน field goal หกสิบสองเลยนะครับสิบสี่คะแนนนะเอาจัดว่ะเฮ้ย อยากลองอยู่ทอมสันลูก้าเมจิกอะแต่ว่าเอ่อ ดับเบิล พี อีเลฟเว่น ไม่มาฮะมีลูก้า อาร์ เจ็ด อยู่คนเดียวมีบอยอะแต่ว่าถ้าถ้าทักไปน่าจะแตกชัวร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เกรงใจฮะ <laughs> ไม่กล้าไม่กล้าฮะ บอยมีลูก้าอีกคนนึงอะ ใครมีลูก้าไหมใครมีลูก้าไหมมาลองไหมบัฟจากลูก้าแล้วให้พี่ประสานเล่นยานิส ลุงเจมเจอ top เจอ top serve ไหวไหม ทำไมถามอย่างนั้นนะเจมนายขึ้น top serve มาแล้วเหรอแล้วนายมีเลบอนเจมอย่างนั้นเหรอ ยานิส อาร์ สี่ alley-oop ได้ไหมเอ่อได้แล้วมั้งได้แล้วฮะยานิส อาร์ สี่ alley-oop ได้แล้วฮะ Hall of Fame Curry อาร์ สี่ ไหวไหมหรือขายไปปั้นตัวอื่นเอ่อของผม
All the players are ready.
มาเคยลงคลิป
Get ready for the game to begin.
เอ่อ Curry อาร์ สาม เล่นใน Hall of Fame มันจะยากหน่อยแต่ว่าเล่นได้นะครับลองไปดูคลิปก็ได้ว่า
The offense is moving up the court.
เล่นสไตล์ประมาณนั้นน่ะ
A dunk from Adebayo for two points.
ชอบหรือเปล่าฮะ เอ่อเป็นคลิปสั้นอยู่หน้าช่องเลยฮะ ที่เป็นรูปเคอรี่ชี้ไปที่ Hall of Fame อะ
He passes.
ลอง steal
That was a successful pick and roll right there.
ปั๊บ เฮ้ย alley-oop กันข้างหน้าแบบนี้เลยเหรอไม่เกรงใจเซนเตอร์ผมเลยเหรอโดนเซนเตอร์ผมซัดนะเว้ยโอ้โหเฮ้ยเกมรับมันตบดีเหมือนกันเนี่ยไอ้เคทะเลเดือด
Not a good shot. He forced that one up.
เนี่ย บูม
Adebayo hits the shot for two points.
ถ้าวิ่ง steal มันกดยังไง steal จากด้านหลังเหรอ โอ้โหเ ททัมแม่น
Tatum can take over the game in those clutch moments.
กว่าเค เททัมทะเลเดือด
Great pass. Nice pick and roll. A forced shot,
เนี่ยมันมัน กดยิงเข้าหลัง สกรีนไม่ยากเห็นไหมทุกคนเห็นจังหวะยิงไหมว่ามันมุดไปหลังสกรีนฮะคือจังหวะยิงเข้าหลังสกรีนไม่ยากเลยฮะ
and Sabonis grabs the rebound.
อุ้ย
There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon.
อ้าวเราได้บอลเว้ย เอ้ย
He passes. Not a good shot. He forced that one.
อ้าว ulti หายไปเลยฮะเมื่อกี้กด ulti ด้วยฮะกลายเป็น ulti หายไปเลยฮะรับบอลเลเวลหกแล้วกด ulti เหมือน ulti มันไม่ติดอ่ะเมื่อกี้ แล้วมันหายไปเลยฮะ อ๋อตอน shoot อยู่ห้ามกด ulti เว้ยมัน bug
He fakes the shot and passes.
ผมเสียดายฮะ ไม่รู้ไม่รู้
Sabonis is making a statement with his precision shooting skills.
That was a successful pick and roll right there. It looks like A D's issued a ban on flying tonight.
อุ้ย โดนแล้วฮะเอ ดีไปซ้อนในแล้ว ฮะ โอ้แล้วโดนสกรีนเรียบร้อยเลยฮะ
Hey, Tatum can take over the game in those... The offense is moving up the court.
เอดีซ้อนในต้อง โดนนี่นะฮะ ระบบบรรจุ กระสุนยิง
He passes.
นี่ฮะ
A forced shot, and Anthony Davis grabs the rebound.
หรือว่ามันต้อง ยิงให้ติดเกตแล้ว รบกวนไปเลยเป็นไปได้ไหม อาจจะเป็นไปได้อยู่ อุ้ยดาวขึ้นหัว power juke เออ
There's only a few seconds remaining.
เฮ้อ
They'll need Sabonis hits the shot for two points.
หก คะแนนห้าสิบห้าวิยังทันอยู่ฮะ เริ่มแปลกๆใช่ฮะไม่ได้เล่นกับสกรีน
He passes. Not a good shot.
เอ
He, he grabs the rebound with ease.
อ โอเคต้องยิงหลังสกรีนแล้วก็ให้โยคิดวิ่งกลับไป rebound ได้เพราะมันจะมี passive screen และ rebound เออสกรีนแล้ววิ่งกลับ ไป rebound
Nice pick and roll. He makes a quick step,
อุ้ยมึนหัว
and Tatum hits the shot for two points.
ได้ อยู่ยังอยู่ยังอยู่ทะเลเริ่มไม่ค่อยเดือดแล้วไฟดับ ไฟมันเริ่มดับแล้วฮะ โอ้โหเหมือนเททัมเขารู้จังหวะ
A forced shot, and it hits the rim.
ปิดแล้ว อะ
He passes.
เออยังได้ อยู่ยังได้อยู่
Good ball movement makes scoring easy.
โอเคต้องเล่นกับสกรีนเคาะกับสกรีนรัวๆน่าจะหวังผลได้มากกว่า เพราะ เอ ดี เขาเข้าไปข้างในแล้ว จ้วงนะจ้วงฮะยกชิดจ้วงฮะจ้วงฮะเอา โหลนะรบกวนฮะยาเออเอาละฮะถอดเกมพลิกมาแล้วฮะ
Nice rebound.
เนี่ยอันติด้วยนะครับ
Perfect step back move. This game went down.
เหยียบเส้นหรือเปล่าวะเหมือนจะเหยียบเส้น
Not a good shot.
ครับ
He forced that one up. That was a successful pick and roll right there.
ดัก
This game went down to the wire.
ไม่ค่อยเดือดแล้วอันนี้ไม่ค่อยเดือดแล้วครับ เททัมมันจับเกมลุกของเราได้แล้ว แปดคะแนนข้างเรา เอ่อมาจากอาร์เออุปเคยิงสิบเอ็ด field goal สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะ rebound ชนะด้วยอันนี้ไม่ค่อยเดือดนะ ถ้า เอ่อเหมือนเททัมรู้ว่ามันต้องตบช้าหรือเปล่าเพราะเคมปล่อยบอลช้าถ้าเขาตบเร็วเราแม่นอยู่นะแต่ถ้าเขาตบช้าเนี่ยเราไม่แม่นเว้ย ใช่ชอบตัวไหนลุยเลยแต่อย่าอย่าลุยแบบน่าเกลียดอ่ะผมชอบ Curry Legend ฮะ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เล่นไม่ได้ฮะ ต้องลุยแบบที่ที่มัน R เยอะหน่อยมันจะได้ดึงศักยภาพของตัวละครออกมาได้นะครับ แผ่นหน้าปรับสมดุลเททัมเถอะ มีคนร้องแล้วแล้วถ้าบอสตันเซลติกได้แชมป์ล่ะเออแล้วถ้าบอสตันเซลติกได้แชมป์ล่ะแล้วมัน buff เททัมไปอีกล่ะ พวกนายว่าไงสมมติสมมติเฉยๆไม่มีอะไร ผมชอบกรีนครับ เดี๋ยวลุยเลยฮะ ไอสไตล์อยู่ลุยได้อยู่แล้วป่ะพี่
All of the players are ready.
กรีนก็มี buff
Get ready for the game to begin.
ทุกวันนี้ยิงเหลืองยิงฟ้า เททัมยิงลง
The offense is moving up the court.
เดี๋ยวถ้า เกิดเซลติกได้แชมป์ฮะ ยิงแดงลงนะเว้ยรอเลย
Adebayo hits the shot for two points.
ซื้อสิครับรออะไร
He passes.
แชทแชทเชียร์เว้ยเดมอนกรีนลุยเลยครับ พี่มหาศาล
He fakes the shot and passes.
ตอนนี้เราห้ามแพ้นะครับผม อันนี้ เราห้ามแพ้ซ้ายขวานี่ฮะ
That was a successful pick and roll right there.
โอ้ โหแล้วเคทะเลเดือดอุ้ยอุ้ยเฟี้ยวอ่ะ ช็อตนี้เฟี้ยวอ่ะ
Hey, Tatum can take over the game in those clutch moments.
เลี้ยงเลี้ยง อยู่ลื่นเลยพื้นมันลื่นนะต้องทำใจฮะ
A forced shot, and Sabonis grabs the rebound.
แต่ เกรดมันแปลกๆ อยู่อ่ะมันยิงเร็วไม่ได้มันต้องยิงช้าเน้นรบกวนไปเลย เดี๋ยวลองยิงแบบเอ่อ ให้ให้ให้ติดสีมันดิ
He passes.
ให้ติดในสีมันอ่ะ
That quick crossover took the...
เอา
There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon.
เอา
He makes the pass after faking the shot.
เฮ้ย ซาโบนิสไม่ใช่ละมันต้องเล่นทางซ้ายพี่
Nice pick and roll.
ไอไอ ไอ hot zone ผมอยู่ทางซ้ายทางขวามันยิงไม่ได้มันไม่มี
Adebayo hits the shot for two points.
hot zone ต้องเล่นแถวตรงกลางกับทางซ้ายฮะ
He passes.
ลอง steal อุ้ยซ้ายซ้ายขวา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 ไม่ใช่ซ้ายพูดผิดขวา <laughs> เอออาคิ
It hits the rim, but does he grabs the rebound with ease.
ราชัน
He fakes the shot and passes. Not a good shot. He forced that one up.
มันไม่ค่อยทะเลเดือดแล้ววะยิงไม่ค่อยลงแล้ว ดับ
Hey, Tatum can take over the game
หรือว่า มันมันอวยแค่
in those clutch moments.
ช่วงประมาณสองสามเกมแรกยิงเป็นลง
Great pass. That was a successful pick and roll right. A forced shot.
เออ
Adebayo grabs the rebound. The offense is moving up the court.
ทำไมพี่ไม่เล่นเททัมครับอะไรพี่เล่นเททัมไปตั้งเยอะเล่นเททัมไปตั้ง
Anthony Davis hits the shot for two points.
หลาย ร้อยเยอะเลยกี่ร้อยเกมไม่รู้ win rate ก็หกสิบห้าประมาณเนี้ยเล่นเยอะนะเททัมอ่ะ โอ้โหลงไม่ลงฮะ
It hits the rim but doesn't go in.
เอาละฮะทะเลเดือดจริงฮะแล้วมือลั่นไปเปิด ulti ด้วยเดี๋ยวเมื่อกี้
Great pass. He fakes the shot and passes.
อุ้ยโอ้โหชาบูแล้วยิงฮะ
Tatum hits the shot for two points.
แป๊ก มีคนสแปมข้อความเหรอไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ใครสแปมข้อความเดี๋ยวจัดการให้สวยพี่เออ
Takes the three, and it's good.
สามคะแนนไม่เยอะไม่เยอะอันนี้เคออกทะเลแล้วอันนี้หรือว่ามันล่างไอ้นี่เปล่าล่างตอนนั่งมานั่งสำรองเปล่า
Nice pick and roll.
เคสมัยแบบนั่งมามานั่งสำรองฮะเกมแรกๆนี่ hot hand จัด อุ้ยโหโคตรไกล
Hey, Tatum can take over the game in those clutch moments.
เลยเททัมยังยิงลงเลย ไกลมากนะน่ะ อุตส่าห์ไม่ปิดเขาอะ
Great pass.
Easy points with no covering him.
ได้คืน ได้คืน อ๋อมันเหนื่อยมันเหนื่อย เหนื่อยฮะมันเหนื่อย แป๊บนึงนะแชทเดี๋ยวไปอ่านให้มีคนฝัดแชทเหรอ อ่านไม่ทันฮะ
He makes the pass after faking the shot.
เกมนี้มันค่อน ข้างเดือดอ้าวแล้วช็อตเกมพลิกมาสถานการณ์สร้างวีรบุรุษนะครับผมจังหวะนี้ฮะแล้วไปฮะแล้วนี่ฮะสถานการณ์สร้างวีรบุรุษฮะแล้วไปฮะเคทะเลเดือดฮะยังเดือด
A forced shot. Adebayo grabs the rebound. That three-pointer landed like a bomb.
อยู่ว่ะเฮ้ย ยังเดือดอยู่ฮะสิบห้า สิบห้า ยี่สิบเก้าวินะครับผมยัง เดือดอยู่ฮะ
He passes. That was a successful pick and roll right there.
แต่เทท่าเหมือนมันจะ เดือดกว่าว่ะ มันยิงรบกวนลงเยอะกว่าเราฮะ ตับ ให้ยิงให้ยิง อ๋อเขามีบัฟจากซาบู
There's only a few seconds or maybe steps back to create space.
นิสเว้ยเทท่ามอ่ะ อุ้ยโอ้โหแล้วโดนไม่ โดน
Hey, Tatum can take over the game in those clutch.
โอ้โหแล้วไม่ ได้ซ้ายขวาเสียดายไม่เป็นไรไม่ เป็นไรไม่เป็นไร
The offense is moving up the court. Not a good shot.
โอ้โห
He Tatum grabs the rebound. The final whistle has been blown.
ไม้ตายพร้อมแล้ว
The game's over.
กดอันตินะเมื่อกี้ ลบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครรบกวนเราเลยนะครับผมมีแต่ตัวเราเองที่รบกวนเราฮะก็เรียบร้อยนะฮะ แตกอะ hot zone ด้วยนะที่ยืนเมื่อกี้มี buff level หกด้วยนะครับส่งเอ่อ โยคิดส่งติด buff level หกมาด้วยนะครับก็ hot hand hot hand
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel